ละครสั้น เอฟ ซี เรื่องไททันผู้น่าสงสาร ใครจะไปรู้ว่าบนโลกแห่งนี้อาจจะมีไททันซึ่งแฝงตัวอยู่กับพวกเราก็เป็นไปได้ เที่ยงแล้ว ชวนไอวี่ไปกินข้าวดีกว่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรดีนะ ใช่สิ ไข่พะโล้ของโปรดเธอนี่นา
ไอวี่ ฉันเบื่อแบบนี้เต็มทนแล้วนะ ถ้าเธอไม่เลือกสักคน ฉันจะไป
ไม่นะแทน อย่าไปเลย คือว่าฉัน ฉันรักเธอ
ถ้าอย่างนั้น เธอก็ต้องไปบอกเต้ ว่าเราสองคนกำลังคบกันอยู่ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันเลิกกับเธอแน่
เอ่อ คือว่า ฉันขอเวลาหน่อยได้ไหมล่ะ มันเร็วเกินไป ฉัน ฉันปรับตัวไม่ทันน่ะ ขอฉันทำใจหน่อยนะ
นี่มันก็สามเดือนแล้วนะ เธอยังทำใจไม่ได้อีกเหรอ
เอ่อ ฉัน ฉัน ฉันอะไรไอวี่ เธอเป็นแฟนฉัน และนี่ก็เพื่อนรักของฉัน เธอทำแบบนี้กันได้ยังไง ทำยังไงดีล่ะ เต้รู้เรื่องของเราแล้ว ฉันจะทำยังไงดี เอ่อ เต้ อย่า อย่าเพิ่งฟังอะไรแบบนั้นนะ ฉัน เอ่อ คือว่า
เธอไม่ต้องพูดแล้วไอวี่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉันจะพูดตรงนี้เลยก็แล้วกัน ฉันกับไอวี่เรารักกัน เพราะฉะนั้น นายหลีกทางให้พวกเราด้วยนะ
ใช่ไหม ไอวี่ เธอพูดมาเดี๋ยวนี้นะ เธอต้องเลือกแล้ว เอ่อ ใช่จ้ะ ฉันกับแทน เรารักกัน แต่ว่า ฉันก็ยังรักเธออยู่นะ เต้ เธอสองคนนี่มัน มัน สุดจะทน ฉันจะไม่มีวันให้อภัยพวกเธอสองคนเด็ดขาด ไม่นะเต้ อย่า อย่านะเต้ อย่าเพิ่งไป รอไอวี่ด้วย
ไอวี่ ถึงขนาด อะไรนะ เต้ เต้เดินผ่านกระจกได้เหรอ
ไม่อยากจะเชื่อเลย นั่น นั่นคนหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าจะเป็นผี ฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วนั่น ทำไม ท้องฟ้า มันถึงได้มืดขนาดนั้นล่ะ
ฉัน ฉันเริ่มกลัวแล้วนะ เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย แทน เต้ ได้รับพลัง ไททัน จากบุคคลหนึ่ง เขาไม่เคยได้ใช้พลังนี้ออกมา เขาเก็บมันไว้ แต่แล้ววันนี้เขาก็ได้เสียใจสุดขีด เขาจึงได้ปล่อยพลังที่เรียกว่าไททันออกมา ไททันที่เต้ได้รับก็คือ ไททันมหึมานั่นเอง
ข้าจะไม่ยกโทษให้พวกเจ้า จำเอาไว้
เต้ได้ระเบิดพลังไททันออกมา เขาทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นมนุษย์ดิน มนุษย์ดิน ถ้าโดนฝน ร่างก็จะเปียก และสูญสลายไป เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเนี่ย <laughs> ช่วยฉันด้วย เสียงอะไรเนี่ยหนวกหูชะมัดเลย นั่นฝนตกเหรอ ฝนตกเนี่ยนะ ท้องฟ้ามืดดำ เกิดอะไรขึ้นกัน อย่าบอกนะ ไททันเหรอ ไม่จริงใช่ไหม ไททันถูกปลุกขึ้นมาแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย พวกเราจะซวยขนาดไหนกันนะ ไม่ เราต้องไปช่วย แล้วใครคือไททันล่ะ พวกเธอสองคน กลายเป็นมนุษย์ดินไปแล้วเหรอ แย่ละสิ ฝนตกแบบนี้ ถ้าเธอเปียกจนดินละลายแล้วก็ เธอก็จะตายเหมือนกัน นั่นมัน เต้นี่นา เธอคือไททันเหรอ เต้ เต้ นายสงบจิตสงบใจหน่อยนะ แล้วกลับคืนสู่ร่างเดิมเดี๋ยวนี้ ฉันขอร้องล่ะ เต้ ไม่ อย่ามายุ่งกับฉัน ไม่มีใครรักฉันเลย อย่ามายุ่งกับฉัน ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้ ไอ้พวกมนุษย์ ไม่มีใครรักฉันเลยสักคนเดียว มีแต่คนคอยว่า คอยดุ คอยด่า โทษฉันทุกเรื่อง ไม่มีใครรักฉันเลย มีสิ ต้องมีคนคนนั้น อยู่บนโลกนี้แน่ๆ เธอลองคิดดูดีๆสิ ไม่ ไม่มี ฉันเกลียดทุกคน
มีอะไรจะบอกพ่อหรือเปล่าหืม
เอ่อ คือว่า ผมสอบได้ที่หนึ่งครับ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด ครับพ่อ นี่แกบ้าไปหรือเปล่าฮะ ปกติแกได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เทอมนี้แกได้ สามกว่าเนี่ยนะ ขอโทษครับพ่อ ครั้งหน้า ผมจะตั้งใจให้มันดีกว่านี้อีกครับ กินข้าวเสร็จ อย่าลืมไปอ่านหนังสือล่ะ เข้าใจไหม
ครั้งนี้แม่ผิดหวังมากเลยนะเต้ รีบๆกินข้าว และไปอ่านหนังสือซะ
ครับ พ่อ แม่ หลังจากกินข้าวเสร็จ เต้ได้อาบน้ำ อ่านหนังสือ และเข้านอน
อะไรกันเนี่ย ตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะ เต้ แม่บอกให้ตื่น ตื่นมาเดี๋ยวนี้
อะไรครับ พ่อกับแม่ อ่านหนังสือเสร็จหรือยัง ถึงนอนอ่ะหึ เหลืออีกสี่วิชาครับ แต่ว่านี่มันเที่ยงคืนแล้วนะครับ พ่อกับแม่ ผมง่วง พ่อไม่รู้หรอกนะ ว่าเวลาเท่าไหร่ แต่ที่รู้คือ แกต้องอ่านหนังสือให้จบ และค่อยนอน เข้าใจไหม ครั้งหน้า ถ้าเกรดน้อยอีก รับรอง จะให้อ่านยันเช้าเลย ทำไมพ่อกับแม่ ถึงเป็นแบบนี้ได้นะ จะรู้ไหมว่าเราก็เหนื่อยเหมือนกัน อ้าย หกโมงเช้าแล้วเหรอ ขอนอนสักงีบแล้วกัน
นี่ ตื่นได้แล้ว จะนอนกินบ้านกินเมืองอะไร หกโมงแล้วเห็นไหม ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ลุก อาบน้ำแปรงฟัน เตรียมตัวอ่านหนังสือได้ เข้าใจไหม วันนี้ ห้ามเล่นโทรศัพท์ อ่านหนังสือให้เรียบร้อยด้วยล่ะ
แต่ว่าผมเพิ่งนอนตะกี้เองนะครับ อ่านหนังสือของวันเสาร์เสร็จแล้วค่อยนอน
เฮ้ยเต้ เอาตังค์มายืมสักร้อยสิ
ไม่มีหรอก มีแค่ห้าสิบบาทน่ะ
อะไรวะ กับเพื่อนกับฝูง แค่นี้ให้ไม่ได้เหรอ เทียไอวี่ล่ะ ฉันเห็นซื้อของให้ดีจังเลยนะ
เฮ้ย โดนแกล้งอีกแล้วเหรอเนี่ย น่าสงสารจัง นี่เขามีเพื่อนสนิทจริงๆหรือเปล่านะ ฉันไม่มีจริงๆ หมดแล้ว เฮ้ย เจอแต่เรื่องอะไรนะเนี่ย เบื่อจัง
อ้าว เต้เหรอ ไปไหนมาจ๊ะเนี่ย ว่าแต่สอบครั้งที่ผ่านมาได้ที่เท่าไหร่จ๊ะ
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งเหรอ อ๋อ ก็แค่ที่หนึ่งในห้อง สู้ลูกป้าก็ไม่ได้ ได้ที่หนึ่งระดับโรงเรียนด้วยนะ อยู่โรงเรียนเดียวกันนี่ ได้ข่าวหรือเปล่าหึ
ครับ
วันหลังก็ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ จะได้ที่หนึ่งแบบลูกป้า แต่ถ้าอยากรู้ว่าลูกป้าเรียนยังไงให้เก่ง มาหาป้าได้นะจ๊ะ ป้าจะบอกให้จ้ะ เข้าใจไหม
ครับ
เฮ้ยหน้าตาก็เซ่อๆแถมยังเรียนไม่เก่งอีกต่างหาก สู้ลูกชายเราก็ไม่ได้ ทั้งหล่อและก็เรียนเก่งมาก
เต้ ฉันรู้นะ ว่าเธอเจออะไรมาบ้าง แต่เธออย่าทำแบบนี้เลย นะ แปลงร่างกลับมาเป็นคน ปกติเถอะ แบบนี้ฉันกลัว หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่หยุด ฉันจะจับเธอกินเป็นคนแรกเลย ไม่ก็เตะเธอให้กระเด็น เป็นดาวอังคารเลย เธอจะเตะฉันจริงๆนะเหรอเต้ แต่ว่า ฉัน มีเรื่องจะบอกเธอนะ ฉันชอบเธอ เต้ เธอ เธอว่าอะไรนะ เธอชอบฉันเหรอ อย่ามาโกหกกันดีกว่า ไม่มีใครรักฉันจริงหรอก พ่อ แม่ เพื่อน หรือแม้แต่แฟน ไม่สิ เธออย่ามองโลกในแง่ร้ายสิ มองตาฉัน แล้วเธอจะรู้ ว่าฉันรักเธอ เพราะฉะนั้น อย่าทำแบบนี้อีกเลยนะ เธอรักฉันจริงๆ ใช่ไหม ด้วยพลังแห่งรัก ทำให้เต้ ได้กลับคืนร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง พลังไททันที่เต้มีอยู่ มันสามารถ ทำลายทุกอย่างได้ ก่อนที่เต้จะได้รับพลังไททันนั้น เขานั่งเสียใจ ร้องไห้ และเจอบุคคลหนึ่ง ซึ่งมอบพลังนี้ ให้แก่เขา
นี่เจ้าหนุ่ม เจ้าจะมานั่งร้องไห้คร่ำครวญทำไม มันไม่มีประโยชน์หรอก แต่สิ่งที่ข้าจะให้เจ้า มันมีประโยชน์มากกว่านั้นอีก เจ้าอยากได้หรือไม่ ช่างเถอะช่างเถอะ ข้าให้เจ้าก็แล้วกัน เพราะข้าชอบเจ้า
ท่าน จะให้อะไรกับข้าเหรอครับ
พลังไททันไงล่ะ เจ้าเคยดูไหมล่ะ ไททัน
เหมือนในการ์ตูนที่ผมเคยอ่านนั่นเหรอครับ มันมีจริงๆเหรอครับเนี่ย ผมไม่อยากจะเชื่อเลย
เชื่อเถอะ เพราะข้าได้มอบให้แก่เจ้าแล้ว เจ้าจะเอาไปใช้อะไรก็ได้ ข้าไม่ว่า ขอให้มีความสุข นะเจ้าพ่อหนุ่ม
อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้บอกเลยว่าพลังเขาใช้กันยังไง เฮ้ย จะถามใครได้บ้างล่ะ ว่าพลังนี้ ต้องใช้ยังไง